สวัสดีค่ะ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่น่ารักทุกท่าน มาทักทายกันตรงกับวันอังคารที่สองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ มื้อนี้แอดมาอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของน้องตั้มหรือว่าบอสตั้มอดีตบอสเสียงวิหคค่ะ ณ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ไปเปิดวงเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็คงสิได้รับทราบแล้วนะคะว่าเพิ่นไปเปิดวงชื่อว่ากรุงเทพบันเทิงศิลป์ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้มีโพสต์ออกมากับการที่เพิ่นสิเปิดมินิคอนเสิร์ตกรุงเทพบันเทิงศิลป์ชมฟรีว่าซั่นค่ะ มีไลฟ์ให้ชมฟรีนะคะ และเพิ่นก็ได้แจ้งมาว่ามีศิลปินไผแหน่ ศิลปินรับเชิญ เอ็ดดี้ ทันเดอร์ ต้อมเทอร์โบ หลันสุนิสา โบจันทิพย์ เจ้าแม่โยนี ทอฟฟี่ แล้วก็ทอฟฟี่หนองหานนะคะ นำทีมโดยบอสตั้มกรุงเทพบันเทิงศิลป์ อ่า อันนี้ก็เป็นเพิ่นโพสต์ออกมาเมื่อเจ็ดชั่วโมงที่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้แอดก็ได้ไปเห็นโพสต์ของเพิ่นที่เพิ่นโพสต์เว้าถึงน้องทอฟฟี่ที่อยู่ที่เสียงวิหคเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้โพสต์มาว่า อืม ทอฟฟี่ไม่ได้มาไลฟ์แล้วนะครับนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะเมื่อยี่สิบชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ได้เหมือนกับว่ามาแจ้งว่าน้องทอฟฟี่บ่ได้มานั่นล่ะค่ะ เพราะว่าต้นสังกัดบ่อนุญาตประมาณนั้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์แล้วก็มีข้อความบอกว่าเห็นว่าปิดวงก็เอิ้นมาพอได้มีงานมีมาลัยแนวบ่แม่นผู้อื่นเนาะ แต่บ่ได้มาก็บ่เป็นหยังดอกล่ะ เขาบ่อนุญาต แต่ก่อนชวนกะพิจารณาดีแล้วนะ กะว่าข้อยกะอยู่วงการหมอลำโดนอยู่นะ ผู้จัดการศิลปินก็เป็น หัวหน้าคนก็เป็น กะยังบ่เห็นหม้องใดเสียหาย อันนี้ก็ว่าสอย อันนี้เป็นทางน้องตั้มเพิ่นได้โพสต์ออกมานะคะ ก่อนหน้านี้ ตอนหลังมาก็มามีโพสต์ก็ยังมีชื่อน้องทอฟฟี่อยู่คือเก่า ก็แสดงว่าสิมีการเข้าใจผิดกันนิดหนึ่งแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เราก็คอยติดตามจากไลฟ์สดของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิมีฟรีไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า ว้ายว้ายเป็นหัวหน้าคนบ่ให้โอกาสเด็กน้อย งึดงึดงึด อืม อันนี้เป็นคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าปิดวงแล้วเขาสิไปหางานหาเงินทางอื่นก็เรื่องของเขาเนาะ หรือช่วงปิดวงมีเงินเบี้ยเลี้ยงให้เด็กน้อยซุมื้อบ่ ช่วงปิดวงแทนที่สนับสนุนให้ศิลปินมีงานทำ เพราะทุกคนมีค่าใช้จ่าย นี่ไม่อนุญาตเงิดแท้ว่าซั้นนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก็บอกมาว่า เหมือนตอนยูกิโดนตอนชวนเสกเลย แต่คงไม่ออกมาด่าเหมือนคราวนั้นมั้งเนอะ อืม หลากหลายความคิดเห็นค่ะพี่น้อง ถ้าแอดเองก็นำมาอ่านให้ฟังนะคะก็บ่ให้ดราม่าอิหยังเด้อค่ะเด้อ และอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ถ้าไปทางอื่นอาจจะให้ไปก็ได้เด้ แต่มาทางบ่ต่ำก็สิเป็นทรงยากๆแหน่จักหน่อย เออ ต่างจิตต่างใจต่างความคิดก็เว้ากันไปเนาะค่ะเนาะ น้องมาอยู่นี่ได้ก็บ่แม่นหนูเหรอพาน้องมาใจแคบแท้ เออ เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นอีกแล้วนะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าน้องสังกัดค่ายไหนคะ นึกว่าสังกัดเสียงวิหค ขอโทษนะคะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ เป็นหยังคือปิดกั้นเด็กน้อยอยากเบิ่งเด้อ จั่งระบุชื่อ อืม นะคะ อันนี้เราก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดก็คอยติดตามกันต่อไป เพราะว่าล่าสุดนี้ก็เห็นทางน้องตั้มกรุงเทพบันเทิงศิลป์เพิ่นก็ได้โพสต์ออกมา แล้วก็ยังมีชื่อน้องท๊อฟฟี่อยู่คือเก่า อาจสิเป็นการเข้าใจผิดกันก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วก็รอชมกันวันที่ห้านี้ค่ะ เพิ่นสิมีไลฟ์สดฟรีนะคะให้ได้ชมกัน คอยเบิ่งคอยติดตามนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ยังฮักยังติดตามน้องตั้มกรุงเทพบันเทิงศิลป์อยู่นะคะ และก็หลายๆท่านที่อยากรู้เรื่องราวข่าวคราวหรือว่าอยากชมคอนเสิร์ตฟรีนั่นล่ะค่ะ ก็คอยเข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่งกัน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลของวงหมอลำหลายๆวงเลย เชื่อแน่ว่ายอดผู้ชมไลฟ์สดในเทื่อนี้น่าสิมีหลายคือกันนะคะสำหรับทุกท่านที่อยากเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นสิจัดคอนเสิร์ตออกมาได้ดีขนาดใดน่าชมขนาดใด เราก็คอยติดตามกันค่ะ คลิปนี้แอดมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องของน้องตั้มหรือว่าอดีตบอสตั้มแห่งเสียงวิหคสู่พี่สู่น้องฟังกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ แอดเองก็สิมีข่าวคราวเรื่องราวของวงการบันเทิงหมอลำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังกันเรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีจ้า